ขออนุญาตท่านผอนะครับ ในกรณีถ้าหากมีคนใดก็ตาม ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครนะ เอ่อเอาที่ดินป่าสงวนไปซื้อขายกันเนี่ย เอ่อกรณีดังกล่าวเป็นความผิดตามกฎหมายพรบป่าสงวนไหมครับ
มัน ที่ดินป่าสงวนนี่เขาบอกว่าห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนอ่า
ห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
ครับ
ครับเว้นแต่ สืบทอดโดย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 ทาง
มรดกทายาทอ๋องั้นนะ
มรดกทายาทโดยธรรมครับเสร็จแล้ว
อ่าโอเค
ถามว่า ทีนี้ กรมป่าไม้ถ้าตรวจพบหรือมีการร้องเรียนกรมป่าไม้ก็ต้องเรียกที่ดินตรงนั้นคืนเพราะว่าคุณไม่ประสงค์จะจะทำกินแล้วครับ
ครับ อ๋อครับ ครับ
หากมีสิ่งปลูกสร้างก็ต้องประกาศดำเนินการตามข้อกฎหมายคือ
ก็คือรื้อถอน
รื้อถอนครับ
รื้อถอนนะครับ
รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออก
อืม บทบทลงโทษทางอาญาเช่นจำคุกอะไรปรับมีไหมฮะ
อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะ
หรือต้องไปดูก่อนแต่ผมเชื่อว่าน่าจะต้องมีนะผมคิดว่าปกติ
ต้องต้องดู มันมันจริงๆมันมันต้องมีคือมันพรบป่าสงวนมันเป็นมันมันเป็นกฎหมายใช่ไหมล่ะมันกฎหมายอาญาทีนี้มันก็ต้องมีมีโทษทางอาญาครับครับ
อ่า ครับ อ่าต้องครับนะ
คือคือรายละเอียดปลีกย่อยผมจำไม่ได้เพราะ
แต่ แต่เดี๋ยวท่านต้องไปเปิดดูอีกทีหนึ่ง
ครับครับต้องเปิดดูอีกที
วันนี้ผมขออนุญาตท่านผอนะครับวันนี้ทาง น้องที่เป็นผู้ยื่นร้องขอตรวจสอบนะครับคือร้องขอให้ตรวจสอบนะฮะ
ครับ
แล้วผมเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่เดินทางมาด้วยเพราะน้องเขาเชิญมานะ
ครับ
ผมก็เลยมาซักถามท่านเกี่ยวข้องกฎหมายเพราะนั้นในกรณีที่เกิดขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยฝากทางป่าไม้มุกดาหารในการ ดำเนินการตรวจสอบด้วย
ครับ
และถ้าหากพบว่าส่วนไหนที่เป็นการการกระทำความผิดส่วนไหนก็โปรดดำเนินการ
ครับครับ
นะครับแล้วก็เรื่องนี้ทางพี่น้องประชาชนแล้วเดี๋ยวมีทีมงานข่าวเขาจะเอาไปออกอากาศนะครับว่ามีการมายื่นหนังสือแล้ว
ครับ
นะครับอตอนนี้กำลังรอเลขลับนะครับใช่ไหมน้องยื่นแล้วนะรอเลขลับเนอะ
ก็รอรอเลขรับครับ ครับรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวนะฮะตรงนี้เป็นเห็นว่ามีคลิป
แต่แต่ว่าผมขอครับผมและผมขออนุญาต อันนี้ขอดำเนินการประมาณสักกลางเดือนนะเดี๋ยวผมรายงานผู้บัญชาประจำหลายชั้นก่อนนะกลางเดือน
ได้ครับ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 กลางเดือนกลางเดือน กลางเดือนกลางเดือนหน้าโอเค
เสร็จแล้วเพราะว่าต้น ต้นเดือนนี้ผมมีมี
ประชุมแล้วพวกนี้เนาะ
มีประชุมมีอะไรคืองานเยอะมากครับตอนนี้โอ้โหงานครับ
โอเค ทุกท่านครับ ขออนุญาตท่านผอ.นิดนะครับตรงนี้มันมี เอกสารอะไรบ้างที่น้องเขาส่งมาให้นะมันจะมีตัวนี้อยู่ เป็นการยืนยันอย่างชัดแจ้งแล้วครับว่ามีการซื้อขายใช่ไหม
มีการซื้อขายเออคือคำให้การของ ผู้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายเอ้ยเอาตัวเอาถ่ายมาก่อนถ่ายถ่ายหน้าถ่ายเฉพาะหน้าหน้านี้
อืม ทำไมทำไม ก็ตัวนั้นต้องให้ผมไงถูกแล้วไง
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ต้องให้ผมดิ
ตัวนี้ตัวจริงถ้าให้ท่านไง
ไม่ตัวตัวหนังสือใบก่อนหน้านะ
ถ้าถ่ายพอถ่ายถ่ายสองแผ่นใช่ไหมคะ
โอ้อยู่นี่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 
อยู่นี่ ท่านครับนี่ฮะเห็นไหมครับมีหลักฐานการจ่ายเงินกัน
อืม ครับครับ
เห็นไหมครับนี่นะ
ต้องถ่ายเอาแผ่นนี้
อันนี้ของผม
เอาไอ้อันนี้ต้องเอาจุจุเอาตัวนี้ไปเรียกรับอันเดียวกันนะไปไป
ไปพอแล้ว
อ่าลงเลขรับเดียวกัน
รับตามเดียว เรียกรับอันเดียวกันลืมไป
นะครับก็สบายใจนะครับทุกท่านครับวันนี้ก็มายื่นหนังสือ ตามหน้าที่พลเมืองนะครับแล้วผมมาในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของเอ่อเขาชื่ออะไรนะชื่ออะไร คุณชื่อจริงว่า
ชื่ออะไร
ชื่อจริงจักรกฤษครับ
คุณจักริด
จักริดที่เป็นคนยื่นได้ไหมครับผมแนบสำเนาบัตรให้ผมได้ไหม
ใช่ครับจักริดคนยื่น เออแนบสำเนาบัตรหน่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยว
แนบสำเนา
ได้ครับ
นะครับซึ่งก็จะมี
สำเนาบัตร เดี๋ยวให้ถ่ายอยู่นี่
จริงๆอยากมีคนมีคนอยากมายื่นเยอะแต่ว่าจักริดเป็นตัวแทนก่อนอาจจะมีรายชื่อตามมาทีหลังก็ว่ากันไป
ตัวแทน
ครับขอสำเนาบัตรในเวลาแล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับด้วย
นะครับ ได้ครับได้ครับเนาะ
ครับเวลาผมลงไปตรวจสอบพื้นที่ผมอาจจะนัดเชิญนัดมาด้วย
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับผม
แต่ผม ต้องบอกก่อนนะฮะถ้าเอาไปต้องระวังเรื่องความปลอดภัยกันอาจจะมีการกระทบกระทั่งแต่ถ้าไปแบบเงียบๆไปโดยที่ไม่ต้องมีอะไร
ครับ คือคือตอนนี้มันมีคนอยู่ไหมในบ้าน
ไม่มีเอ่อมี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 คนเฝ้ามีคนเฝ้าเฉยๆ
ในบ้านมัน นะ
นะครับเนาะ ก็ ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอฝากท่านไปดูข้อกฎหมายดูข้อเท็จจริงแล้วก็กลางเดือนหน้านะครับจะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับโอเคขอบพระคุณท่านผอ.มากนะครับสวัสดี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 ครับพี่น้องครับอ่า